สุนารีพูดแล้วแหละค่ะ เผยในรายการแฉพร้อมแจงสามีทำงานอะไรชำนาญมาก สุนารีออกมาเล่าถึงความรักสุนัขที่บ้านเลี้ยงหมา รับมาพิการมาดูแลรักษา มีตัวหนึ่งที่ซื้อมาชื่อว่าสงัด เป็นไซบีเรียน คนถามวอเตอร์สามีทำงานอะไร เขาเนี่ยคอยช่วย support ที่พี่ พี่อยู่หลังบ้าน โดยเฉพาะหมาพิการ วอลเตอร์ช่วยเหลือหมาพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาชำนาญมากนะ เขาทำทุกอย่าง จะหาคนมา support ลูกๆแบบนี้ก็ไม่มี หมา ยี่สิบสาม ตัวพิการกี่ตัว สุนารีเผยว่าพิการตอนนี้สี่ตัว ถ้าเป็นคนเนี่ยก็ถือว่าคือแบบติดเตียงเลยแหละ เราช่วยเขาก็คือช่วยมาก็ทิ้งเขาไม่ได้หรอก เคยไปรับถึงลำพูนหาบ้านให้น้องหมาไปทั่วเลย ใต้ก็ไป อีสานขับรถไปเอง รับมารักษาและก็หาบ้านให้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นั่นสุนารีออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ